สวัสดีครับ จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ การมีชีวิตของคุณนะครับ คุณจะต้องมีความรู้ของชีวิตครับ คุณถึงจะได้มีชีวิตไปตามความรู้นั้น ซึ่งจะทำให้คุณมีชีวิตที่แท้จริงของคุณ แต่คุณรู้ไหม ความรู้ของชีวิตเนี่ยไม่เคยมีใครบอก ไม่เคยมีใครสอน และไม่เคยมีใครมีความรู้ของชีวิตที่แท้จริง กับคุณเลย เพราะฉะนั้นชีวิตที่คุณใช้เนี่ยเป็นชีวิต ที่คุณถูกควบคุมถูกโปรแกรมให้มีชีวิต ไปตามอีโก้หรือไปตามวิญญาณชั่วของนรกแห่งนี้ เพราะว่ามันอยู่ในช่วง ที่คุณต้องมาเรียนชีวิตมืดแล้วก็ชีวิตสว่าง Darkness and Light Darkness หรือความมืดเนี่ยคือชีวิตที่ไม่มีจิตวิญญาณ คือคุณคิดว่าคุณเป็นมนุษย์ไง ความจริงแล้วคุณไม่ใช่เป็นมนุษย์ คุณเป็นจิตวิญญาณที่มาเกิดเป็นมนุษย์ คุณก็เลยมีชีวิตมนุษย์ของอีโก้ ทีนี้ มันจบช่วงมืดไปแล้ว แต่ชีวิตคุณนะครับยังมืดอยู่ คือยังมีชีวิตมนุษย์ของอีโก้อยู่ ความรู้ที่แท้จริงนะครับที่ทำให้คุณมีชีวิตที่แท้จริงได้ คือความรู้จิตวิญญาณครับ ความรู้จิตวิญญาณเป็นความรู้ของช่วงชีวิตสว่าง คนที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตมืด เป็นชีวิตสว่างเท่านั้น จะต้องการความรู้จิตวิญญาณ ความรู้จิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นความรู้ของชีวิตคุณ เพราะคุณเกิดขึ้นเป็นจิตวิญญาณ จากนั้นคุณดำเนินไปโดยวิญญาณและคุณกลายเป็นมนุษย์ คุณมาเกิดเป็นมนุษย์บนโลกเนี้ยความจริงแล้วคุณเกิดขึ้นเป็นจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นความรู้ที่จะเอามาใช้ในชีวิตคุณที่แท้จริงอ่ะก็จะต้องเป็นความรู้จิตวิญญาณ ความรู้จิตวิญญาณของผมนะครับ จอมมารจิตวิญญาณ เจ้าของช่องจิตวิญญาณ 101 นะครับ เป็นความรู้จิตวิญญาณจากพระเจ้าหรือจิตวิญญาณ หรือผู้ที่สร้างและให้ชีวิตคุณ ก็คือ The Lord Jesus Christ ก็คือ The Lord Jesus Christ คุณอาจจะเถียงว่า เอ๊ะ แล้วทำไมช่วงก่อนไม่เห็นมีความรู้จิตวิญญาณแบบนี้เลย ก็ใช่สิ มันเป็นชีวิตมืดไง คุณต้องมีชีวิตมืดมาก่อน แล้วถึงจะมี ช่วงของชีวิตสว่าง ช่วงชีวิตมืดจะไม่มีความรู้จิตวิญญาณเลย ถ้ามีความรู้จิตวิญญาณก็มีแต่ความรู้จิตวิญญาณของเก๊และของปลอม ความรู้จิตวิญญาณของผม ผมยืนยันนอกนั่งยันนอนยันว่าเป็นความรู้จิตวิญญาณของจริงจาก The Lord Jesus Christ ผมอ้างอิงความรู้มาจากผู้สร้างและให้ชีวิตคุณ คือพระเจ้าหรือจิตวิญญาณคือ The Lord Jesus Christ คุณรู้ไหมคุณใช้ชีวิตมืดมาเนี่ยคุณใช้ชีวิตด้วยความคิดมาโดยตลอด การมีชีวิตด้วยความคิดอะทำให้คุณมีอีโก้ในชีวิต ความรู้จิตวิญญาณของ The Lord Jesus Christ จะทำให้คุณมีชีวิตจิตวิญญาณซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงของคุณได้ โดยคุณจะต้องรู้ว่าชีวิตคุณนะครับไม่ใช่ความคิด ชีวิตคุณคือความรู้สึกและอารมณ์ มนุษย์เนี่ยครับแท้ที่จริงไม่ใช่ thought being ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีความคิด มนุษย์จะต้องเป็นemotional being คือสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกและอารมณ์ เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตและมีชีวิตของคุณที่แท้จริงอ่ะ คุณใช้ความคิดไม่ได้ คุณต้องใช้ความรู้สึกและอารมณ์ จิตวิญญาณของผมจะสอนให้คุณใช้ในเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ เพราะว่าจะเป็นการเข้าถึง จิตวิญญาณหรือเข้าถึงพระเจ้าในตัวคุณได้ คุณครับ คุณมีความคิดมาตลอดชีวิตคุณก็จะเป็นชีวิตอีโก้ ในตอนนี้คุณมีชีวิตมืด คุณมีชีวิตของอีโก้ คุณต้องรู้ว่าการที่จะมีชีวิตจิตวิญญาณได้ คุณต้องเปลี่ยนชีวิตเลย เปลี่ยนจากชีวิตมนุษย์เป็นจิตวิญญาณ เปลี่ยนจากการใช้ชีวิตด้วยความคิดเป็นความรู้สึกและอารมณ์ ความรู้สึกและอารมณ์เนี่ย มันจะเป็น ตัวสำคัญที่ทำให้คุณเข้าถึงตัวเอง คือความเป็น intelligence ของตัวเอง แต่ถ้าคุณมีชีวิตด้วยความคิดนะครับ คุณจะมีชีวิตแค่ ความรู้ที่คุณรู้อยู่แค่ในโลกนี้ ความรู้คุณจะน้อยมากและคุณจะโง่มาก แต่มนุษย์มันจะเชื่อว่ามันฉลาดมาก ในทางจิตวิญญาณเนี่ย คุณจะต้อง ไม่คิดและคุณใช้ความรู้สึกนำทาง ความรู้สึกของคุณน่ะ จะนำคุณไปสู่เส้นทางชีวิตของคุณ คือเส้นทางจิตวิญญาณ คุณเป็นจิตวิญญาณที่มีเส้นทางจิตวิญญาณอยู่แล้ว คุณจะต้องมีชีวิตบนเส้นทางจิตวิญญาณ ซึ่งผมบอกได้เลย พระเจ้าได้เตรียมการนี้ไว้ให้คุณแล้ว คุณต้องเดินทางบนเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ เพื่อการเปลี่ยนชีวิตของคุณ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนนะครับคุณต้องการเปลี่ยนจากชีวิตมืดเป็นสว่าง คุณต้อง กลับคืนสู่พระเจ้ากลับคืนสู่จิตวิญญาณ ความรู้จิตวิญญาณของจริงที่แท้จริง ซึ่งคุณจะต้องได้ในชีวิตจริง คุณจะต้องมีประสบการณ์จริง พระเจ้าจะให้ประสบการณ์จริงกับคุณ แล้วก็ให้ความรู้กับคุณ และคุณก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิตไปเป็นจิตวิญญาณได้ การจะเปลี่ยนได้คุณต้องฆ่าอีโก้ในตัวคุณทิ้งซะก่อน คุณครับ ชีวิตคุณไม่ใช่ความคิด ชีวิตคุณคือความรู้สึกและอารมณ์ แต่ความคิดเนี่ยมันจะสร้างความจริงให้กับคุณ ความคิดของมนุษย์นะครับ สร้างความจริงให้กับมนุษย์ ซึ่งเป็นมายา มันเป็นความปลอม มันเป็นชีวิตปลอม ของอีโก้ความคิดของจิตวิญญาณจริงๆครับมันจะมาจากการมีประสบการณ์ชีวิตบนเส้นทางจิตวิญญาณ ซึ่งไอ้ความคิดที่มันเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกและอารมณ์เปลี่ยนไปคุณมาเรียนรู้บนโลกนี้ คุณจะต้องมีชีวิตตามความรู้สึกและอารมณ์เพราะว่าคุณเป็นวิญญาณวิญญาณคือความรู้สึกและอารมณ์ความรู้คุณเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตจริงจากความรู้สึกและอารมณ์ ผมบอกได้เลยคุณจะต้องเจ็บปวดเพราะชีวิตอีโก้ของคุณบนเส้นทางเดินจิตวิญญาณนะครับคุณจะต้องทุกข์ทรมานและเจ็บปวด จากการโดนทำร้ายและทำลายจากอีโก้ของคุณเอง แต่เป็นการทำร้ายและทำลายผ่านคนอื่นที่มาทำร้ายและทำลายคุณพระเจ้าครับ จะทำให้คุณเจ็บปวด เพื่อให้คุณเรียนรู้ความเจ็บปวดของคุณอาจจะมีหลากหลายอารมณ์อาจจะเป็นกลัววิตกกังวลเศร้าเสียใจ รับไม่ได้เป็นความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆที่ไม่ดีซึ่งคุณจะต้องแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์นั้นคือคุณจะต้องมีประสบการณ์กับความรู้สึกและอารมณ์นั้นในชีวิตจริง พอคุณเจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวด คุณจะได้รับการเยียวยาวิญญาณคุณจะได้รับการเยียวยาและคุณจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น คุณไม่เชื่อหรอกที่ว่าความเจ็บปวดจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ความเจ็บปวดนะครับ ถ้าคุณเจ็บปวดกับ เรื่องเดิมซ้ำๆๆๆในชีวิตคุณเนี่ย คุณว่าคุณจะเจ็บปวดอย่างนั้นต่อไปไหม ไม่เจ็บ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกอารมณ์ซึ่งมันเป็นการเรียนรู้ของวิญญาณคุณ ซึ่งคุณได้รับจากประสบการณ์ชีวิตที่เจ็บปวดของคุณความรู้สึกและอารมณ์นั้นของคุณจะเปลี่ยนไป มันเป็นการเปลี่ยนไปที่มันเอาความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดจากความคิดของอีโก้ ให้มันสลายไปบนเส้นทางจิตวิญญาณแล้วครับคุณจะได้สลายอีโก้แล้วคุณจะได้ความรู้จิตวิญญาณคุณจะได้เข้าถึงตัวคุณเองมากขึ้นเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยคุณมาเรียนรู้จิตวิญญาณ101กับผมฟังคลิปอย่างเงี้ย คุณจะไม่ได้เหี้ยอะไรเลยจะบอกให้ คุณต้องมองกลับไปในชีวิตของคุณเอง รอบตัวอยู่ที่คุณแอบ คุณแวดล้อมไปด้วยใครบ้างใครที่ทำให้คุณเจ็บปวดบ้าง เรื่องนี้ที่ทำให้คุณเจ็บปวดอ่ะมันเป็นตราบาปมันเป็น ความทรงจำที่มันนำเหตุการณ์ร้ายๆหรือที่มันนำความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเข้ามาหาคุณหรือเปล่า ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้างซึ่งคุณจะต้องเจ็บปวดกับเรื่องนี้ ความเจ็บปวดเนี่ยคุณจะต้องยอมรับ ความรู้สึกอารมณ์ที่ไม่ดีคุณต้องแสดงออก การแสดงออกการยอมรับความรู้สึกและอารมณ์นั้นน่ะมันจะให้คุณได้รับการเรียนรู้แล้วความรู้สึกอารมณ์ของคุณจะเปลี่ยนไปอันนี้คือกระบวนการเยียวยาซึ่งเป็นกระบวนการฆ่าอีโก้แล้วก็เป็นกระบวนการที่ทำให้ถึงคุณเข้าถึงชีวิตที่แท้จริงของคุณคือคุณจะเข้าถึงชีวิตจิตวิญญาณหรือชีวิตพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆคุณครับ ผมบอกไว้เลยว่าชีวิตเนี้ยอย่าไปหวังว่าจะมีความสุขถ้าคุณไม่ทุกข์ซะก่อน คุณทุกข์เพราะอีโก้ของคุณเองเพราะฉะนั้น ผมสนับสนุนให้คุณเจ็บปวดผมสนับสนุนให้คุณทุกข์ผมสนับสนุนให้คุณแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ เพราะมันเป็นตัวคุณ คุณจะเก็บกดความรู้สึกและอารมณ์ไม่ได้การเก็บกดไว้คือการเก็บของเน่าไว้ในตัวมันจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพของคุณและเกิดผลเสียต่อชีวิตคุณคุณจะไม่สามารถมีชีวิตที่เข้าถึงตัวเองได้เลยถ้าคุณไม่แสดงออกความรู้สึกอารมณ์ที่ไม่ดีหรือไม่แสดงออกความรู้สึกอารมณ์ที่เจ็บปวดหรือว่าไม่ยอมรับมันคุณต้องยอมรับความเจ็บปวดเพื่อการก้าวข้าม บทเรียนที่จิตวิญญาณ จะสอนคุณจะให้ความรู้กับคุณโอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ครับเป็นเรื่องของความรู้ที่คุณต้องมีในชีวิต ความรู้จิตวิญญาณ101คุณต้องมีความรู้ในชีวิตและคุณจะได้ความรู้จิตวิญญาณจากจิตวิญญาณของคุณหรือพระเจ้าของคุณจากประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของคุณโอเคครับยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับผมไม่ได้ทำงานประจำนะครับผมให้ความรู้จิตวิญญาณกับคุณเต็มเวลาบริจาคผมได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ 0929949294 0929949294 โอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ